จะซื้อบ้านต้องดู How to วิธีเลือกทำเลโครงการบ้าน อยู่สบาย ปลอดภัย หายห่วงครับ ข้อแรกเลยครับ ระบบสาธารณูปโภคและสาธารณูปการครับ บ้านของคุณนะครับควรมีน้ำไฟโทรศัพท์ และที่สำคัญคือระบบอินเทอร์เน็ตครับ รวมถึงสาธารณูปการนะครับ นั่นก็คือสถานีตำรวจ โรงพยาบาล โรงเรียนเพื่อความอุ่นใจในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นครับ ข้อ 2 เลยครับคือความปลอดภัยนั่นเองครับ เราควรพิจารณาไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในและภายนอกครับ ตรวจสอบว่ามีจุดเปลี่ยวหรือไม่ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจในการซื้อนั่นเอง ข้อ 3 ครับต้องตอบสนองการเดินทางนะครับหรือว่าการทำงานของคุณนั่นเอง เพื่อหลีกปัญหาการจราจรที่เราไม่สามารถควบคุมได้ครับหรือว่าใกล้ระบบขนส่งมวลชนครับคุณลองคำนวณค่าใช้จ่ายในการเดินทางดูก็ได้นะครับเพื่อเป็นการประกอบในการตัดสินใจในการเลือกซื้อนั่นเองครับ 4 เลยครับนั่นก็คือสิ่งแวดล้อมที่ดีครับถ้าคุณเป็นคนชอบวิวทิวทัศน์ผมขอแนะนำเป็นคอนโดสูงๆครับแต่ถ้าคุณเป็นคนชอบพื้นที่ส่วนตัวผมขอแนะนำเป็นบ้านเดี่ยวเลยครับแต่นอกจากทัศนียภาพแล้วนะครับคุณอาจจะต้องคำนึงถึงมลพิษมลภาวะต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับรอบโครงการด้วยนั่นเองครับ